เจ้า วัดราชสัทธาราม ที่ความเมตตามาแสดงการสวดพระธรรม เพื่อเป็นพระราชกุศล ให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราช ชนนี พันปีหลวง ครับขอขอบคุณท่านผู้เกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมการสวดพระธรรมในค่ำคืนนี้ ครับ ครับหลวงพ่อก็แจก วัตถุมงคล ขอเรียนเชิญนะครับใครยังไม่ได้
เงินเหลือนะลูกนะเรียนเก่งๆ
ครับขอขอบคุณ ตำบล อำเภอบางคล้า สรรพากร บางคล้า ให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมรา
พี่ชินได้ยังพี่ชินพี่ชินได้ได้วัตถุมงคลยัง เงินเหลือ <laughs>
ถือถ่าย